ผมสวัสดีครับสมาชิกของมันเต็งประจำวันที่ 8 เดือนเมษายน 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับที่เด็ด 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับก่อนอื่นก็ดีใจกับสมาชิกแฟนคลับผมด้วยสักเมื่อคืนบอลเน้นให้ต่อไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ถล่มไป 3-0 วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยครับ 1 คู่เน้นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นการแข่งขันนัดแรกนะครับ เวลาที่ 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมบาเยิร์นมิวนิกเจอทีมอินเตอร์มิลานนะครับ ล่าสุดเจอกันครับบาเยิร์นมิวนิกกดไป 2-0 มาดูฟอร์มเกมเล่นนัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะเอาบวกไป 3-1 ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะปามากัสโซ191ขอโทษครับเสมอกับปามากัสโซไป 2-2 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกในรายการนี้ก็ลงมา สนามมา 8 นัดชนะ 5 แพ้ไป 3 5 นัดล่าสุดทุกรายการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับก็8 นัดในรายการนี้ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 10 นัดล่าสุดทุกรายการยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 7 เสมอ 3 นะครับจากการรวมหลังๆเจอกันนะครับบาเยิร์นดูดีกว่าราคาให้ทีมเจ้าบ้านบาเยิร์นต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับ เกมนี้บาเยิร์นได้เปรียบเตะในบ้านระบบแผนการเล่นคาดว่า จะมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าน่าจะเป็นเอลิเคนนะครับ ส่วนอินเตอร์มิลานครับก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากช่วงนี้นะครับแผนการเล่นคาดว่าจะมาระบบ 3-5-2 นะครับ คู่หน้าเป็นตูรามแล้วก็มาติเนสนะครับผมรู้จากผลงานการเจอกันในรายการนี้ 2 นัดล่าสุดนะครับ บาเยิร์นกดไป กลับนะครับผมมองว่าบอลคู่นี้ โดยสภาพทีมแล้วก็บาเยิร์นได้เปรียบเตะในบ้านราคาครึ่งเม็ดเป็นราคาวัดใจผมว่าบาเยิร์นน่าจะเอาชนะไปได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อบาเยิร์นมิวนิกไปราคาครึ่งลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากจะไปที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ